สนับสนุนโดย ดื่มนมถั่วเหลือง ดื่มแลคตาซอย
สวัสดีค่ะ ได้เวลาของข่าวเด็ด 7 สีค่ะ ที่จังหวัดอุดรธานีตำรวจสภ.กู่แก้ว วิสามัญฆาตกรรมชายอายุ 41 ปีกลางทุ่งนา สืบเนื่องจากชายคนนี้มีอาการคลุ้มคลั่งเนื่องจากเสพยาบ้า ก่อเหตุวางเพลิงเผาบ้านตนเอง จากนั้นก็ถือมีดพร้าวิ่งไล่ทำร้ายชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ ตำรวจชุดระงับเหตุบุคคลคลุ้มคลั่งตัดสินใจยิงปืนหนึ่งนัดเพื่อสกัด กระสุนถูกบริเวณกลางอกของชายคลุ้มคลั่งเป็นเหตุให้เสียชีวิต ประวัติของชายอายุ 41 ปีเคยทำร้ายภรรยาจนฝ่ายหญิงต้องพาลูกหนีตาย รวมถึงอาละวาดท้าตีท้าต่อยกับชาวบ้านเป็นประจำ จนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ นอกจากนี้ยังมีพฤติกรรมลักทรัพย์สินของเพื่อนบ้านไปขายเพื่อนำเงินไปซื้อยาบ้าด้วย สำหรับกรณีพันจ่าตรีอายุ 42 ปีทหารสังกัดกองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ถูกยิงศีรษะเสียชีวิตภายในห้องพัก พร้อมกับเขียนจดหมายด้วยลายมือระบุ เจ็บปวดและทรมานสุดๆ ไม่มาเป็นผมไม่รู้หรอกครับเพราะว่าชาทนทรมานมานานแล้ว ต้องขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับ ไม่ไหวแล้วทั้งจิตใจและร่างกาย ไม่อยากทรมานไปมากกว่านี้อีกแล้ว หวังว่าทุกคนจะอโหสิกรรมให้ตำรวจสภ.สัตหีบตรวจสอบจุดเกิดเหตุไม่พบร่องรอยการต่อสู้ ใกล้กับศพเจอปืนขนาด 9 มิลลิเมตรตกอยู่ น้องสาวผู้เสียชีวิตเล่าว่าได้คุยกับพี่ครั้งสุดท้ายช่วงค่ำวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมา จากนั้นก็ไม่สามารถติดต่อได้อีก พี่ไม่เคยเล่าให้ฟังว่ามีปัญหาหรือเจ็บป่วยด้วยโรคใด จึงยังคาใจถึงสาเหตุของการคิดสั้น ตำรวจส่งศพไปชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไป กล้องติดรถยนต์อเนกประสงค์คันหนึ่งบันทึกภาพวินาทีที่รถจักรยานยนต์ซึ่งขี่สวนทางมาเสียหลักพุ่งชนกัน ขณะที่กล้องท้ายรถบันทึกภาพชายคนขี่รถจักรยานยนต์ตัวถลายไปกับพื้นถนนก่อนจะลุกขึ้นยืน อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นบนถนนหนองแคหนองโรงจังหวัดสระบุรีทำให้รถยนต์อเนกประสงค์และรถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหาย ส่วนชายอายุ 43 ปีคนขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยตำรวจสอบปากคำชายอายุ 43 ปียอมรับว่าดื่มสุรามาและกำลังขี่รถจักรยานยนต์พาเพื่อนไปทำงานรับเหมา ส่วนสาเหตุที่รถจักรยานยนต์เสียการควบคุมอ้างเพราะล้อยางแตก
Perfect.
ตำรวจตรวจสอบคลิปหลักฐานอย่างละเอียดแล้วยืนยันได้ว่าไม่มีบุคคลใดนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มาด้วย จึงแจ้งข้อหาพร้อมดำเนินคดีตามกฎหมาย
Oh, you're
เกิดอุบัติเหตุรถกระบะฝ่าไม้กั้นรถไฟถูกขบวนรถไฟสายธนบุรีน้ำตก
yeah. Yeah,
พุ่งชนพังยับเยิน
that's okay.
เหตุเกิดบริเวณจุดตัดทางรถไฟใกล้สำนักสงฆ์ถ้ำบาทอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยมูลนิธิพิทักษ์การ
Evet.
ต้องใช้เครื่องตัดถ่างตัดตัวถังรถกระบะนำชายหญิง2คนซึ่งถูกอัดติดคาซากรถออกมา และรีบนำส่งโรงพยาบาล
Jimmy and Eric
เบื้องต้น จากการสอบสวนคนขับรถกระบะทราบว่ามาร่วมงานทอดกฐินและกำลังเดินทางกลับจังหวัดสิงห์บุรีเมื่อมาถึงจุดตัดทางรถไฟเห็นไม้กั้นลงมาปิดทางแล้วแต่ไม่เห็นขบวนรถไฟคิดว่าไม้กั้นเสียจึงขับรถแทรกผ่านไปจนถูกรถไฟพุ่งชน
But Eric said.
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะครอบครัวของชายเคราะห์ร้ายที่เกิดอุบัติเหตุขี่รถจักรยาน กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะกับกรณีที่ชายอายุ 38 ปีเสียชีวิตเนื่องจากกะโหลกศีรษะร้าวและมีเลือดคลั่งในสมองหลังขี่รถจักรยานยนต์ชนกองข้าวเปลือกที่ตากอยู่บนถนนบ้านยางศพดูอำเภอลำทะเมนชัยจังหวัดนครราชสีมาในช่วงค่ำวันศุกร์ที่ผ่านมาครอบครัวร่วมกันประกอบพิธีฌาปนกิจชายเคราะห์ร้ายแล้วที่จังหวัดบุรีรัมย์โดยพ่อของผู้เสียชีวิตเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกประกาศห้ามตากข้าวเปลือกบนถนนพร้อมจัดหาลานตากข้าวเปลือกให้กับชาวนาเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้เส้นทางทุกคน ตำรวจสน.ดอนเมืองติดตามจับกุมตัวนายธวัชชัยอายุ 43 ปีผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างก่อเหตุข่มขู่หญิงสาวหลังจากที่นายธวัชชัยขี่รถจักรยานยนต์ตัดหน้ารถยนต์ที่มีหญิงสาวเป็นคนขับจนเกือบจะชนกันขึ้น
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้พบกับข่าวเด็ดจากช่อง
เหตุเกิดใต้สถานีรถไฟฟ้า BTS คปอ.
7 HD กับดิฉันนภัสกรเสรีโรจนสิริค่ะ
เมื่อช่วงเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมา
นางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรม
ซึ่งเหตุดังกล่าวทำให้นายธวัชชัยไม่พอใจ ข่มขู่และท้าทายให้หญิงสาวไปแจ้งตำรวจ
เป็นประธานเปิดขบวนแห่โคมยี่เป็งและร่วมงานพิธีถวายโคมแสงดวงเทศกาลโคมแสงดวงที่เมืองลำพูน
จากการสอบสวนนายธวัชชัยอ้างว่าวันเกิดเหตุตนเองเสพยาบ้าเข้าไป 1 เม็ด ส่วนที่ขี่รถจักรยานยนต์ตัดหน้าเพราะจะรีบไปเข้าวิน
บริเวณลานวัดพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูน
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาทำให้ตกใจกลัวโดยการขู่เข็นเสพยาเสพติด
โดยกล่าวว่ารัฐบาลมุ่งขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ โดยเฉพาะด้าน festival เทศกาลประเพณีและด้านท่องเที่ยว
และจะแจ้งข้อหาใช้รถผิดประเภทมาขี่รับส่งผู้โดยสาร
สอดคล้องกับเป้าหมายของวท ที่ต้องการยกระดับเทศกาลประเพณีของไทยให้เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติส่งเสริมคุณค่าเทศกาลประเพณีของชาติและเทศกาลอื่น
ส่วนวินรถจักรยานยนต์ที่นายธวัชชัยสังกัดได้ถูกสั่งให้ยกเลิกเนื่องจากยังไม่ได้รับอนุญาตจากสำนักงานเขตดอนเมือง
ๆ เพื่อให้ประเทศไทยเป็นหมุดหมายของนักท่องเที่ยวทั่วโลก
เจ้าหน้าที่ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 2พร้อมเจ้าหน้าที่ด่านควบคุมโรคติดต่อ
สร้างรายได้เข้าสู่ประเทศ ปีนี้จึงจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มารับชมความงดงาม
ระหว่างประเทศเกาะสมุยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันตรวจคัดกรองนักท่องเที่ยวจำนวน
ของเทศกาลประเพณี ที่มีโคมล้านนาเป็นเอกลักษณ์ของชาวลำพูน
2,743 คน และลูกเรือ
สำนักงานเพื่อการประสานงานด้านมนุษยธรรมแห่งสหประชาชาติและสภาเสี้ยววงเดือนแดงปาเลสไตน์
1,216 คน ที่เดินทางมากับเรือสำราญสัญชาติมอนตา ที่ทอดสมอนอกชายฝั่งเกาะสมุย
ระบุในแถลงการณ์ว่า
ก่อนลำเลียงนักท่องเที่ยวลงเรือเล็กเพื่อแวะพักท่องเที่ยวบนเกาะสมุยพร้อมอำนวยความสะดวกการขนถ่ายสินค้า
รถบรรทุก 187 คันจากสภาเสี้ยววงเดือนแดงอียิปต์ขนสิ่งของบรรเทาทุกข์ เช่นอาหารน้ำดื่ม
โดยเรือลำนี้ออกเดินทางจากท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีและเมื่อออกจากเกาะสมุยก็จะเดินทางไปประเทศสิงคโปร์
และอุปกรณ์การแพทย์ฉุกเฉิน พร้อมทั้งบรรทุกน้ำมันรวม 129,000 ลิตรจากด่านราฟาของอียิปต์เข้าไปยังเขตฉนวนกาซาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ตรวจระบบความปลอดภัยอุปกรณ์ความปลอดภัยพร้อมให้คำแนะนำนักท่องเที่ยวให้ท่องเที่ยวได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ในจำนวนนี้รวมถึงรถบรรทุก 61 คัน ที่แล่นไปจนถึงพื้นที่ตอนเหนือของเขตฉนวนกาซา ขณะเดียวกันรถกู้ภัย 11 คัน
กลับมาติดตามข่าวช่วงต่อไปในข่าวเด็ดภาคดึกเวลา 23:24 น.นะคะสวัสดีค่ะ
รถปรับอากาศ 3 คันและรถบรรทุกพื้นเรียบอีก 1 คัน แล่นไปยังโรงพยาบาลอัลซิฟาในเมืองกาซาซิตี้ เพื่อช่วยภารกิจด้านอพยพผู้ป่วยในเขตฉนวนกาซา นอกจากนั้นรถบรรทุก 200 คัน แล่นมาถึงด่านนิสซานา